สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เรื่องผี ทฤษฎีหลอน รังสิต ย่านชานเมืองที่หลายคนมองว่าเจริญ มีทั้งมหาวิทยาลัยใหญ่ ห้างสรรพสินค้า และย่านชุมชนที่ไม่เคยหลับ แต่ถ้าคุณถามคนแก่ในละแวกนี้ว่า มีที่ไหนที่ไม่ควรไปตอนกลางคืน เกือบทุกคนจะตอบพร้อมกันว่า บ้านบันไดแดง บ้านร้างขนาดใหญ่สองชั้น ตั้งอยู่ในซอยลึกแถวเมืองเอกรังสิต ตัวบ้านสร้างด้วยไม้ผสมปูน มีบันไดไม้ทาสีแดงเลือดพาดขึ้นไปถึงชั้นบน บันไดนั้นเคยเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราในยุคหนึ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป สีแดงกลับกลายเป็นสีของคำสาป เป็นสีของเลือดที่ไม่เคยล้างออก ตำนานเล่าว่า บ้านหลังนี้เคยเป็นของครอบครัวหนึ่งที่ร่ำรวยจากการค้าขาย พ่อแม่ลูกอยู่กันพร้อมหน้า แต่คืนหนึ่ง เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นภายในบ้าน เสียงกรีดร้องดังออกมาจากชั้นบน และตอนที่เพื่อนบ้านเข้ามาดู ทั้งครอบครัวก็ไม่มีใครเหลือรอด พ่อถูกพบอยู่ที่โถงบันได เลือดไหลเปรอะไปทั่วลูกขั้น ส่วนแม่และลูกสาว นอนแน่นิ่งอยู่ในห้องนอนด้านบน หลังจากนั้นไม่นาน บ้านก็ถูกปล่อยทิ้งร้าง และไม่ว่ากี่คนที่พยายามเข้ามาซื้อหรือบูรณะ ต่างก็ต้องหนีออกไปเพราะเสียงฝีเท้าลึกลับ เสียงผู้หญิงร้องไห้ และเงาดำที่เดินขึ้นลงบันไดในยามค่ำคืน จนทุกวันนี้ คนแถวนี้ยังพูดกันว่า ถ้าใครขับรถผ่านซอยนั้นในคืนฝนตก มักจะเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าบ้าน ใส่ชุดสีขาว แล้วหายวับไปกับความมืด แต่คืนนี้ ผมจะพาคุณไปรู้จักอีกมุมหนึ่งของเรื่องนี้ เรื่องของชายเก็บขยะที่ไม่มีใครรู้จักชื่อ เขาไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปในบ้านนั้น แต่โชคชะตากลับพาเขาเข้าไป ในสถานที่ที่ใครหลายคนบอกว่า ถ้าเข้าไป อย่าเผลอขึ้นบันไดแดง ผมชื่อพนม อายุ 50 กว่า เป็นคนเก็บขยะของเทศบาลเมืองปทุม ชีวิตผมเรียบง่าย กินอยู่คนเดียว ไม่มีลูกเมีย กะกลางคืนเป็นเวลาที่ผมอยู่กับตัวเอง เสียงเครื่องยนต์ของรถขยะกับกลิ่นเหม็นชิน จนไม่รู้สึกอะไรแล้ว คืนนั้น ต้นเดือนเมษา อากาศอบอ้าว รถขยะของผมเสียกลางทาง หัวหน้าสั่งให้ผมใช้รถเข็นชั่วคราว เดินเก็บในซอยเมืองเอก7แถวนั้นผมไม่คุ้น เพราะปกติอีกทีมจะเป็นคนเดินเก็บ ตอนผมเข็นผ่านหน้าหมู่บ้านเงียบๆ แสงไฟถนนกระพริบๆ มีเสียงหมาเห่าลั่น แต่พอหันไป หมากลับยืนห่างๆ ไม่กล้าเข้าใกล้ ผมเห็นบ้านหลังหนึ่ง ใหญ่โตแต่โทรม กำแพงเต็มไปด้วยเถาวัลย์ บานประตูเหล็กพังครึ่งหนึ่ง มีป้ายเก่าขึ้นสนิมแผ่นหนึ่งเขียนว่า ขายด่วน และบันไดวนข้างใน ทาสีแดงสด เหมือนเลือด ตอนนั้นผมยังไม่รู้หรอกว่า มันคือบ้านที่คนเล่าลือกัน ผมแค่คิดว่า ที่นั่นน่าจะมีขยะเยอะดี ผมเข็นเข้าไปช้าๆ แสงไฟจากเสาไฟถนนส่องมาไม่ถึง เสียงแมลงกลางคืนดังแสบหู หน้าบ้านมีถุงขยะสีดำวางอยู่3ถุง กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาแรง จนต้องยกเสื้อขึ้นปิดจมูก สงสัยคนมาแอบทิ้งอีกแล้ว ผมพึมพำเบาๆ แต่พอใช้ตะขอเกี่ยวเปิดถุงดู ข้างในกลับไม่ใช่เศษอาหาร ไม่ใช่ขยะ มันเป็น ผมคน ทั้งกระจุกมีเศษอะไรขาวๆ คล้ายกระดูกนิ้วมือปนอยู่ด้วย ผมสะดุ้ง รีบปิดถุงทันที แต่ในตอนนั้นเองผมได้ยินเสียง กรอบ กรอบ เหมือนมีใครเดินอยู่ในบ้าน ทั้งที่ข้างในมืดสนิท ผมพยายามเพ่งมอง แต่ก็ไม่เห็นอะไร แค่เงาไหวๆเคลื่อนไหวอยู่ตรงบันไดแดงนั่น เหมือนคนกำลัง เดินลงมา ผมคิดว่าคงมีคนมาอยู่แถวนั้นจริงๆ เลยตะโกนบอกไปว่า ขอโทษครับ มีกลิ่นขยะลอยออกมานะ เดี๋ยวผมเก็บให้ เงียบ ผมยืนฟังอยู่สักพัก ก่อนจะได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงนั้นเบา แต่ชัด เสียงผู้หญิง พูดเหมือนอยู่ใกล้หูผม อย่าเก็บเลย เดี๋ยวไม่เหลือให้เขา ผมสะดุ้ง หันขวับไป แต่ไม่มีใครเลย รอบตัวมีแค่ลมพัดแผ่วๆ กับเสียงเหล็กประตูดังเอียด ผมรีบเก็บถุงทั้งสามโยนใส่รถเข็น แล้วเดินเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ออกจากรั้วบ้านนั้น แต่ขณะที่ผมเข็นออกมา มีเสียงดังขึ้นอีก คราวนี้จากข้างหลัง ลืมถุงสุดท้าย ผมหยุด หันกลับไปดู ที่หน้าประตูบ้าน มีถุงดำอีกถุงวางอยู่ ทั้งที่เมื่อครู่ไม่มี
ผมลังเลอยู่ครู่หนึ่ง
แต่ความอยากรู้อยากเห็นมันเอาชนะความกลัว เลยเดินกลับไปหยิบถุงนั้นมา น้ำในถุงหยดแหมะลงพื้นเหมือนน้ำเลือด ผมเปิดดู ข้างในเป็นเสื้อผ้าผู้หญิง เต็มไปด้วยคราบเลือดและเศษเล็บจิกขาด มีกระดูกชิ้นหนึ่งติดผ้าอยู่ และกลิ่นคาวแรงจนแทบอาเจียน ผมรีบโยนถุงทิ้ง แล้วเข็นรถหนีออกมา ไม่กล้าหันหลังกลับแม้แต่นิดเดียว จนกระทั่งถึงถนนใหญ่ พอถึงจุดรวมขยะ ผมเล่าให้คนเฝ้าเวรฟัง แต่พี่เขากลับหัวเราะ เอ็งนี่นะ พนม ไอ้บ้านนั้นไม่มีใครอยู่มาเป็น10 ปีแล้ว จะมีใครเอาขยะไปวางให้ได้ยังไง อย่ามาโกหกเลย ผมเถียงไม่ออก แต่ในใจรู้ดี ผมเห็นมันด้วยตาเอง วันรุ่งขึ้น ผมเอาเรื่องไปเล่าให้แม่ค้าหน้าปากซอยฟัง แกมองหน้าผมและพูดเบาๆ ลุง อย่าไปแถวนั้นอีกเลย บ้านนั้นมันเฮี้ยน
แกเล่าว่า
เมื่อ10 กว่าปีก่อน บ้านนั้นเป็นของครอบครัวนักธุรกิจใหญ่ แต่เกิดเรื่องเศร้า คนงานหญิงตกจากบันไดแดงตาย ต่อมาภรรยาเจ้าของบ้านก็ผูกคอตายตาม ไม่ถึงปี ลูกสาวก็เสียชีวิตในห้องนอนชั้นบน และสุดท้าย เจ้าของบ้านยิงตัวตายตรงโถงบันได รวมแล้ว4 ศพ นับแต่นั้นมา บ้านหลังนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก เพราะคนที่เคยลอง ไม่มีใครกลับมาแบบเดิม ผมพยายามลืมเรื่องนั้น แต่พอถึงคืนที่สอง ผมกลับได้รับคำสั่งอีก ให้ไปเก็บขยะแถวเมืองเอกเหมือนเดิม เพราะคนอีกทีมลาป่วย หัวหน้าบอกติดตลกว่า อย่าไปกลัวบ้านบันไดแดงอีกละ แต่ผมหัวเราะไม่ออก คืนนั้นพระจันทร์มืดสนิท ตอนผมเข็นรถถึงหน้าบ้านอีกครั้ง ความรู้สึกเหมือนมีใครรออยู่ในความมืด ประตูบ้านเปิดแง้มอยู่เล็กน้อย เหมือนเชื้อเชิญ ผมยืนอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะเห็นบางอย่างในเงา เหมือนผู้หญิงในชุดขาว ยืนอยู่ตรงโถงบันได เธอเอียงหัวมองผม แสงไฟสะท้อนที่ผมของเธอ เปียกชุ่ม ผมตะโกนถามออกไป มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียง ก๊อกก๊อกเหมือนเสียงเท้าเปล่า กระทบขั้นบันไดทีละขั้น ลงมา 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 ผมถอยหลังทีละก้าว พยายามจ้องให้แน่ใจว่าผมไม่ได้ตาฝาด แต่ยิ่งมองยิ่งเห็นชัด หญิงสาวในชุดขาว ค่อยๆเดินลงมาทีละขั้น แต่ขาของเธอ หักงอผิดรูป เหมือนคนที่ตกลงมาจากที่สูง เลือดซึมจากปลายผมเป็นทาง และเธอยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยฟันดำๆ และกลิ่นเน่าโชยออกมา ผมตะโกนสุดเสียงแล้วเผ่นออกจากรั้ว เสียงในบ้านยังดังตามมา ลืมถุงสุดท้าย คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ในหัววนเวียนแต่เสียงนั้น และตอนตี 3ผมฝันว่าอยู่ในบ้านหลังนั้น บันไดแดงอยู่ตรงหน้า และมีผู้หญิง4 คนยืนเรียงกันอยู่ตรงชานบันได ร่างแต่ละคนเปื้อนเลือด บางคนแขวนคอห้อยลงมา บางคนนอนนิ่งกับพื้น ทุกคนพูดพร้อมกันว่า ช่วยเราทิ้งให้หมดที พอตื่นขึ้นมา เสื้อผมเปียกเหงื่อ และมีกลิ่นเน่าจางๆอยู่ในห้อง ทั้งที่ปิดหน้าต่างแน่น ผมพยายามไม่คิดถึงมัน แต่ยิ่งหนี ยิ่งฝันซ้ำ จนสุดท้าย ผมตัดสินใจกลับไปบ้านนั้นอีกครั้ง คราวนี้ไปกลางวัน ผมอยากพิสูจน์ว่าทุกอย่างแค่ภาพหลอน พอไปถึง ประตูบ้านยังเปิดคาอยู่ พื้นหญ้าขึ้นรก บานหน้าต่างปิดสนิท แต่สิ่งที่ผมสังเกตคือ บนบันไดแดงมีรอยเท้าเปียกๆ เหมือนเพิ่งมีใครเดินขึ้นไป ผมสูดหายใจลึก แล้วก้าวขึ้นบันไดช้าๆ พื้นไม้ดังเอียดทุกย่างก้าว พอถึงชั้นสอง ผมเห็นห้องหนึ่งเปิดอยู่ ข้างในมีตู้เสื้อผ้าเก่าๆ และกลิ่นเหม็นแรงมาก พอผมเปิดตู้ มีถุงดำวางอยู่ในนั้นอีก และข้างใน คือเสื้อเครื่องแบบคนเก็บขยะของเทศบาล ชื่อบนนอกเสื้อคือ พนม ผมชะงักมือสั่นไปหมด ผมไม่ได้เคยทิ้งเสื้อไว้ที่นี่แน่นอน แต่ชื่อผมอยู่บนนั้นจริงๆ ข้างในถุงยังมีตะขอเกี่ยวขยะของผมด้วย มันเหมือนมีใครเอาของผมมาวางไว้ล่วงหน้า เสียงประตูข้างหลังปิดดังปัง ผมวิ่งออกมาเต็มแรง แต่ทุกครั้งที่ผมหันหลัง จะเห็นเงาผู้หญิงยืนตรงบันได แต่ละคนหน้าตาไม่เหมือนกัน และพอผมหันกลับอีกครั้ง พวกเธอ อยู่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ผมวิ่งลงบันได แต่ทุกขั้นเหมือนวนซ้ำ บันไดแดงไม่สิ้นสุด ผมลงมาเท่าไหร่ก็กลับมาอยู่จุดเดิม เสียงผู้หญิงสี่คนหัวเราะเบาๆ จะหนีไปไหนลุง ขยะต้องถูกทิ้งให้หมด ผมตะโกนลั่น พวกมึงต้องการอะไร เงาในบ้านนิ่งเงียบก่อนที่หนึ่งในนั้นจะเดินออกมาช้าๆ พูดด้วยเสียงเย็นเฉียบ ช่วยเราทิ้งศพให้ที อยู่ตรงถุงสุดท้าย ผมไม่รู้ทำไมถึงเดินไปเปิดมัน แต่เหมือนแรงบางอย่างบังคับ ข้างในถุง มีร่างผู้หญิงถูกห่อด้วยผ้า และหน้าเธอ คือคนที่ผมเห็นเมื่อคืน หญิงสาวผมยาวที่ตกบันไดนั่นเอง ผมถอยหลังสุดแรง แต่พื้นลื่นจนล้ม มือไปจับโดนของเปียก พอหันมาดู เป็นถุงดำอีกหลายสิบถุง เรียงรายอยู่รอบตัวเหมือนสุสาน แต่ละถุงขยับเบาๆ เหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ข้างใน เสียงในหัวผมดังก้อง ช่วยทิ้งให้หมดที ผมสะดุ้งตื่นอีกครั้ง อยู่ในห้องพักของตัวเอง คิดว่าทุกอย่างคงเป็นฝันร้าย แต่พอจะลุกไปล้างหน้า หน้ากระจกกลับมีคราบแดงๆเหมือนเลือดติดอยู่ และตรงพื้นห้อง มีถุงดำหนึ่งถุง ที่มีกลิ่นคาวแรงเหมือนเมื่อคืนไม่มีผิด ผมเปิดมันไม่ได้ แค่ยกดู ก็รู้ว่าข้างในหนักเหมือนศพ ผมโทรหาหัวหน้า บอกจะไม่มาทำงานอีก แล้วหนีออกจากเมืองเอกทันที ผมย้ายไปอยู่แถวคลองหลวง แต่ทุกคืนยังได้ยินเสียงเดิมในความฝัน เสียงผู้หญิงพูดซ้ำๆว่า ลืมถุงสุดท้าย บางคืนผมตื่นขึ้นมา เจอถุงดำวางอยู่หน้าห้อง แต่พอเปิดไฟ มันก็หายไป มีแต่รอยเท้าเปียกน้ำลากยาวเข้ามาถึงข้างเตียง 2 เดือนต่อมา ผมได้ข่าวจากเพื่อนเก่าในเทศบาล เขาบอกว่าคนเก็บขยะคนใหม่หายตัวไปกลางกะ รถเข็นถูกทิ้งไว้หน้าบ้านบันไดแดง บนรถมีถุงดำสี่ถุงวางอยู่เรียงกัน และถุงสุดท้ายยังปิดไม่สนิท ข้างในเห็นเป็นมือของใครบางคน สีซีด เหี่ยวย่น และเต็มไปด้วยรอยข่วน ตำรวจเข้าตรวจ แต่ไม่พบหลักฐานว่าเป็นศพ บอกว่าอาจเป็นขยะชีวภาพ แต่คนที่อยู่แถวนั้นไม่มีใครกล้าเดินเข้าใกล้บ้านนั้นอีกเลย แม้แต่ตอนกลางวัน บ้านบันไดแดงยังคงอยู่ เหมือนรอให้ใครสักคนมาช่วยทิ้งถุงสุดท้ายแทนพวกเขา อย่าเก็บขยะจากบ้านที่ไม่มีใครอยู่ เพราะบางที สิ่งที่อยู่ในถุงดำ มันอาจจะยังไม่ตาย ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ